ไอ้นี่มันวาง ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ประทานอาหารฝ่ายวิญญาณให้กับพวกเรา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับน้ำนมและอาหารแข็งที่เราจะได้รับเพื่อที่เราจะได้เติบโตขึ้น ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะตรัสกับเราอย่างเจาะจง ขอบพระคุณที่พระวจนะในวันนี้จะช่วยให้เราได้เติบโตขึ้น และสามารถเกิดผลอย่างมากมายให้กับแผ่นดินของพระองค์ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอให้เราเปิดข้อพระคัมภีร์มาที่โคโลสีด้วยกันนะครับ โคโลสีบทที่2ข้อที่20 โคโลสีบทที่2ข้อที่20
โทรกีลูกปาก
โคโลสีบทที่2ข้อ20นะฮะ เรากำลังพูดถึงข้อพระคัมภีร์ที่มีคำว่าในพระคริสต์กับพระคริสต์ ในพระองค์กับพระองค์นะฮะ ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้บอกให้เราได้รู้ว่าเมื่อเราอยู่ในพระองค์แล้ว เราเป็นใครมีสิ่งใดและทำอะไรได้บ้าง และเมื่อเราได้รู้ว่าเราเป็นใครมีสิ่งใดและทำอะไรได้บ้าง เราจะสามารถดำเนินชีวิตตามฝ่ายวิญญาณได้อย่างเต็มที่ ข้อนี้อัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ว่าถ้าท่านตายกับพระคริสต์พ้นจากวิญญาณต่างๆแห่งสากลจักรวาลแล้ว เหตุไฉนท่านจึงมีชีวิตอยู่เหมือนกับว่าท่านยังอยู่ฝ่ายโลก ยอมอยู่ใต้บัญญัติต่างๆ ขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าข้อความส่วนที่เหลือไม่ปรากฏอยู่ในฉบับกรีก นั้นถ้าเราอยากจะขีดเส้นใต้ไว้ก็ได้นะครับ ข้อความส่วนที่เหลือหลังจากคำว่าต่างๆนั้น ไม่อยู่ในฉบับกรีกนะครับ เพราะว่าบัญญัติต่างๆเหล่านี้ไม่ได้กล่าวถึงธรรมเนียมของมนุษย์ แต่กล่าวถึงบทบัญญัติ ในธรรมบัญญัติของพระเจ้า ถ้าเราอ่านข้อต่อไปก็จะมีตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ห้ามหยิบห้ามจับห้ามชิม เราจะเห็นว่าในพันธสัญญาเดิมมีกฎข้อห้ามมากมาย อาหารบางอย่างเราไม่สามารถรับประทานได้ แม้กระทั่งศพเราก็ไม่สามารถแตะต้องได้ จำได้ไหมที่พระเยซูได้ตรัสเอาไว้ ขอให้เราเลียนแบบคน สมาเรีย ที่เขาเดินทางมาแล้วพบคนยิวนะครับเจ็บป่วย ใกล้ตายแล้ว เพราะถูกทำร้าย เราเห็นว่ามีปุโรหิตเดินผ่านมาพวกเขาไม่แตะต้องคนตายนะครับเขาไม่ให้ความช่วยเหลือทั้งๆที่เขาควรที่จะมีความรักของพระเจ้าอยู่ในชีวิตแต่เขาห่วงเรื่องกฎเกณฑ์มากจนไม่สามารถไปแตะต้องให้ตนเองเป็นมลทินได้และปล่อยให้คนเจ็บป่วยตายอีกต่อไป มีแต่คนสมาเรียเท่านั้นเองที่เดินมาเห็นเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเขาไปช่วยและพระองค์บอกว่าจงไปทำแบบเดียวกัน และนี่คือกฎแห่งความรักนะครับเป็นการรักศัตรูด้วย ดังนั้นตรงนี้ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของบัญญัติต่างๆของมนุษย์ ตามที่มีการแปลเพิ่มบางครั้งผู้แปลนะครับต้องการที่จะอธิบายให้คนอ่านเข้าใจมากขึ้นเพราะกลัวจะไม่เข้าใจแต่การเพิ่มเติมข้อความบางอย่างเข้าไปบางครั้งเป็นประโยชน์ทำให้ผู้อ่านเข้าใจได้มากขึ้นแต่บางครั้งการเพิ่มเติมเข้าไปก็ทำให้ผิดความหมายได้เหมือนกัน เอเมน และนี่กำลังพูดถึงเรื่องของธรรมบัญญัติ เราเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมในพันธสัญญาเดิมถึงได้มีกฎบัญญัติและพิธีต่างๆมากมายในขณะที่ผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่แทบไม่มีอะไรเลยเว้นแต่2พิธีคือบัพติศมาในน้ำพิธีมหาสนิท รวมถึงบัญญัติที่มากมายที่พวกเขามีนะครับไม่ว่าจะเป็นการถือวันเทศกาลวันสะบาโตของเราเหลือเพียงแค่บัญญัติแห่งความรักกฎเดียว เคยสงสัยไหมในเมื่อพระเจ้าองค์เดียวกัน ทำไมดูเหมือนช่างแตกต่างกัน ทำไมพระเจ้าองค์เดียวกัน พันธสัญญาหนึ่งกฎเกณฑ์เต็มไปหมด อีกพันธสัญญาหนึ่งกลับไม่มีอะไรเลย ขอบคุณนะครับที่สงสัยกัน <laughs> พี่น้องครับในฮีบรูบทที่8ข้อที่5คำตอบอยู่ในนั้น เปิดดูด้วยกันนะครับฮีบรูบทที่8ข้อที่5การเปิดพระคัมภีร์เป็นเรื่องดีนะครับอย่างน้อยเราได้ฝึก อย่างน้อยหน้ากระดาษของเรามันเปื่อย เวลาเรามีโอกาสไปเจอกับใครแล้วเนี่ยเมื่อหน้ากระดาษมันเปื่อย เขาก็จะมองเหมือนกันนะว่าเราอ่านเยอะ เห็นไหม ถ้าซื้อมา10 ปีแล้วหน้ายังติดกันอยู่นี่ก็น่าสงสัยแล้วนะ ฮีบรูบทที่ 8 นะครับ ข้อที่ 5 ได้กล่าวถึงปุโรหิตนะครับ ได้กล่าวว่าปุโรหิตเหล่านั้นปฏิบัติกิจในเต็นท์ที่เป็นแต่แบบและเงา เห็นคำว่าแบบและเงาไหมครับ เป็นแต่แบบและเงาแห่งศักดิ์สิทธิสถาน ดังโมเสสเมื่อท่านจะตั้งเต็นท์นั้นพระเจ้าได้ตรัสสั่งว่าจงระวังทำทุกสิ่งตามแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าบนภูเขา ข้อ 6 นะครับ แต่พระคริสต์ทรงปฏิบัติภารกิจอันประเสริฐกว่าของปุโรหิตเหล่านั้น อย่างกับพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้กลางนั้น ก็ประเสริฐกว่าพันธสัญญาเดิม เพราะว่าได้ทรงตั้งขึ้นโดยพระสัญญาทั้งหลายอันประเสริฐกว่าเก่า เอาล่ะขอหยุดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ในข้อที่ 5 ได้กล่าวถึงปุโรหิต เราจะพบว่าในพันธสัญญาใหม่ เราไม่มีปุโรหิตที่มีมนุษย์ถูกตั้งขึ้นอีกต่อไป คุณไม่ต้องไปหาคนกลางที่เป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้ว ผู้กลางระหว่างพระเจ้ามีเพียงพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ระบบเก่านั้นได้ถูกยกเลิกไปหมดแล้ว เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่าระบบปุโรหิตระบบเก่าธรรมบัญญัติเหล่านี้เป็นเพียงแบบและเงา ขอให้เราบอกคนข้างๆนะครับ ธรรมบัญญัติเป็นเพียงแบบและเงา
ทำไมอยากเป็นเพียงแบบและเงา
คำว่าแบบในภาษากรีก ยังหมายถึงของที่ทำขึ้นเลียนแบบ ทำขึ้นเลียนแบบ เป็นของที่ คือคำนิยามคำต่อไปที่ผมกำลังพูดพอดี พระเจ้าได้ตรัสผ่านปากเขานะครับเนี่ย ของแบบในที่นี้คือของเทียมของเลียนแบบที่ทำขึ้นเลียนแบบของจริง อย่างเช่นเมื่อพระเจ้าได้ทรงให้เขาตั้งเต็นท์พระองค์มีของจริงแล้วอยู่ในสวรรค์ มีอภิสุทธิสถานอยู่ในสวรรค์อยู่แล้ว ในสวรรค์นั้นมีเยรูซาเล็มด้วยซ้ำไป เราอ่านในวิวรณ์เห็นไหมครับ พระคัมภีร์บอกฟ้าใหม่โลกใหม่ มีกรุงเยรูซาเล็มเลื่อนลอยลงจากสวรรค์ลงมา เยรูซาเล็มที่เราเห็นบนโลกนี้เป็นเพียงแค่แบบจำลองเท่านั้นเอง ระบบทั้งหมดที่มีในพันธสัญญาเดิมไม่ว่าจะเป็นสัตวบูชา มหาปุโรหิต ล้วนแต่เป็นของเทียมของทำเลียนแบบ รอของจริงที่จะมา รอองค์พระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระผู้ไถ่เป็นพระเมสสโปดก เป็นเครื่องสัตวบูชาที่แท้จริงที่จะเสด็จมา เช่นเดียวกับก่อน